บี อาร์ ครับ โอ้โห วันศุกร์เป็ดบินครับ volume เข้า เบรกเรียบร้อย สาม บาทจ้านะครับ มองสองมุม แนวรับแรกครับ สาม บาท แนวรับถัดมา สองบาทแปด สองบาทแปดสองนะ แนวรับถัดมา สองบาทเจ็ดสิบสี่ และแนวรับหลังพิงฝาไม่ควรกลับมาหลุดนะ นะครับ แต่ผมว่าไม่ลงละ มาแนวนี้ไม่ลงละ นะ แต่ก็ห้ามหลุดนะ สองบาทหกอ่ะ นี่คือแผนแรก ใครที่มี บี อาร์ หรือยังไม่มี กรณี บี อาร์ ย่อ ถ้าทั้งวันจันทร์นะ ไม่ไม่ขึ้นไป สามบาทสิบสอง สตางค์นะ แล้วลงมาหลุด สาม บาท คุณมารอ สองบาทแปด สองบาทเก้า ได้เลย แต่คุณต้อง stop loss นะ ถ้าหลุด สองบาทหก นะครับ บี อาร์ นะ บี อาร์ นะ เพราะงบเขายังไม่ดี แต่ผมว่าถ้ามาขนาดนี้ตั้งใจขึ้นละ ตั้งใจขึ้นแล้ว เราจึงมีแผนสอง ถ้าวันจันทร์เปิดมา บี อาร์ ไม่หลุด สาม บาท แถมยืนเหนือ สามบาทสิบสอง สตางค์ได้ คุณต้องรีบเข้าละ คุณต้องรีบเข้าละ เพราะเขาจะวิ่งไป สามบาทสี่สิบแปด ช่วงเนี้ย คุณต้องเข้าให้ได้ ระหว่าง สามบาทสิบสอง กับ สามบาทสี่สิบแปด นะนะครับ แผนสองนะ แผนสองนะ เพราะอะไร มันมีโอกาสทลายตรงนี้ได้แล้วครับ คือโหติดมานาน หุ้นตัวนี้หุ้นเก่านะครับ แต่เป็น ไอ พี โอ แหละ เนี่ย ตรงเนี้ย คือแถวเนี้ยมันไม่ค่อย ไม่ใช่ ไม่ใช่แนวต้านที่มันแบบหนักมากนะครับ ไม่ใช่แนวต้านที่หนักมาก ที่หนักมากก็คือนู่นเลย นู่นเลย หกบาท เนี่ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย โอ้โห ติดเงี้ย ไม่ผ่านง่ายแน่นอนครับ โซนแบบเนี้ย ไม่ผ่านง่าย แต่แถวเนี้ยไม่เท่าไหร่ แถวนี้ไม่เท่าไหร่นะครับ ถ้าวอลลุ่มมามันก็จะผ่านได้ง่าย คือตั้งใจขึ้นละ เก็บของเรียบร้อยละ ของครบละ สรุปแผนเป็ดบินอีกรอบนึง บี อาร์ นะครับ แนวรับถ้าพรุ่งนี้ เอ้ย ถ้าวันจันทร์ตลาดเปิดเนี่ย แล้วเขาไม่เบรก สามบาทสิบสอง คือเปิดมาปุ๊บแดงเลย แล้วมาหลุด สาม บาท คุณมารอรับ สองเจ็ดสองแปด คุณมารอรับ สองเจ็ดสองแปด นะครับ นะครับ แผนสองกรณีเป็ดขึ้นต่อ คุณต้องรีบเข้าก่อน สามบาทสี่สิบแปด สตางค์ ต้องรีบเข้า เพราะอะไร คุณดูเป้าเขาดิ โอ้โห ลงมาได้ไงวะเนี่ย เนี่ย เป้ากลาง บี อาร์ หกบาทเจ็ดอะ สูงมาก คือตอนนี้มันยังไม่ได้ไปไหนเลยอะเอางี้ดีกว่า BR ยังไม่ได้ไปไหนเลยครับ เป้ากลางหกบาทเจ็ดเลยนะ ถ้าเขาตั้งใจมาอย่างน้อยๆมันต้องเห็น ห้าหก บาทบ้าง นะครับ คือสร้างกำไรไง มันต้องสร้างกำไรแล้ว แต่มันไม่เคยสร้างมาตั้งแต่ปีไหนแล้วเนี่ย ตั้งแต่ สองพันสิบ สองพันสิบห้า สองพันสิบหก กลางปีแล้วเห็นไหมเนี่ย อันนี้ตั้งใจขึ้นคุณต้องขึ้นให้ได้ คุณต้องเบรก สี่ บาทได้คุณจะวิ่งไป ห้าหก บาท นะครับ BR นะ แต่งบมันยังไม่ดีอยู่นะ แต่เผอิญ volume มันเข้าไง ที่เห็นวันศุกร์เนาะ คือเขาเริ่มมาสะสมใครบ้างครับ สมมุติคุณเป็นเขาอ่ะ คุณจะสะสมตอน สองสาม บาท หรือคุณจะไปสะสมตอน สิบ กว่าบาทล่ะ ถูกไหม มุมมองคุณลองคิดมุมมองถ้าคุณเป็นเขา ถ้าหากคุณเป็นเขาอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค จบแผนเป็ดบิน BR นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ